สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาทำค้างผักจากไม้เก่านะคะ ก็ค้างผักเมื่อของปีที่แล้วนี่แหละค่ะ แต่ว่าเกิดการพังเสียหายเพราะว่าเมื่อฤดูฝนนี่ฝนตกเยอะค่ะ แล้วก็ทำให้มะละกอล้มทับค่ะทุกคน เพราะว่ามะละกอเรามัดติดกับค้างไว้ค่ะ เวลามะละกอล้มก็เลยค้างก็เลยดึงค้างล้มไปด้วยค่ะทุกคน เราก็เลยต้องมารื้อของเก่าทำใหม่ ไม้บางอันก็มีหักไปบ้างค่ะ บางอันก็ยังคงสภาพเดิม ถึงจะเก่าแต่เวลาเราเอามาทำค้างผัก พาดกันไปพาดกันมาก็เกิดความแน่นหนาได้ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมการทำค้างผักนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูภายในคลิปนี้กันเลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างค่ะ ก็ไม้เราก็ไม่ต้องไปตัดให้เหนื่อยนะคะ เราก็ใช้ไม้เก่าของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปเดินหาไกลนะคะ เพราะว่าเราก็จะรื้อจากตรงนี้นะคะไปทำค้างนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเชือกฟางจากปีที่แล้วก็ยังไม่ผุไม่เปื่อยนะคะ เราก็สามารถนำมาใช้ได้ นอกเสียจากบางอันมันสั้นเกินไป เราก็ต้องไปเอาของใหม่มาใช้ในการมัดใหม่ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมค้างผักที่ทำไว้ยังไม่เสร็จตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือไม้เก่านะคะที่เราทำเองนะคะ ก็ค่อยๆทำวันละหน่อยค่ะ เราจะมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะคะ ก็คือเป็นไม้เก่าของปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นเชือกฟางที่ใช้มัดฟางมาให้วัวกินแค่นั้นนะคะ ทุกคน ก็บางส่วนมากก็จะเป็นไม้เก่าอย่างเดียวเลยค่ะ ที่เรารื้อแล้วก็ทำใหม่นะคะ ทุกคน เราจะใช้วิธีแบบนี้นะคะ ตอนแรกๆก็จะใช้การตอกหลักนะคะ หลักจริงๆของเขาจะมีข้างละ3ค่ะ ก็ทั้งหมด6หลักค่ะ เราจะใช้หลักที่แข็งแรงกว่าเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ทำการตอกหมุดลงไปนะคะ ทุกคน ตอกหมุดลงไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ แล้วก็เอาลวดมัดตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าบางคนนี้ทำได้ก็คือบางคนเขาจะเอาไม้แทงไปในดินเลยนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะลำบากค่ะ แล้วก็รู้สึกเราไม่มีชะแลงในการขุดนะคะ ก็เลยเรามีแค่ค้อนปอนนะคะ ก็เลยใช้หลักค่ะ หลักหมุดตอกลงไปให้ลึกๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอาลวดมัดอย่างนี้เราก็ได้หลักทั้งหมด6หลักค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะเริ่มใช้หลัก6หลัก แล้วเราก็มาเริ่มทำคานแบบนี้นะคะ นี่นะคะ คานแบบนี้สองข้างไปเลยนะคะ ไม้อาจจะยาวไม่สุดนะคะ เราก็มาต่อกันได้ค่ะ ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะมาสานเป็นตารางแบบนี้นะคะ เราต้องทำหลักให้เขาก่อนนะคะ แล้วก็พอเราทำแนวนี้ได้อีกแล้วนะคะ เราก็ไปฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นเราก็ทำเหมือนกัน ไม้ก็ยาวไม่สุดค่ะทุกคน เราก็เอามาต่อกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำแนวนี้ไปนะคะ แล้วก็พอเราทำเสร็จเราก็ทำแนวนี้ค่ะ ไม้ตรงช่วงความกว้างจะยาวสุดนะคะ เพราะกว้างไม่มาก เราก็เอามาพาดแล้วก็มัดเลยค่ะ ก็จะใช้ทั้งหมด3อันค่ะ 1 2 แล้วก็อันท้ายสุด3นะคะทุกคน แล้วเราก็ทำการมัด แล้วเราก็จะมีหมุดใช้ค้ำตรงท้ายด้วยนะคะ เพื่อความแข็งแรงค่ะ ตรงนั้นนะคะทุกคน ตั้งลงมานะคะ แล้วก็ตอกหมุดข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ พอเราทำแบบนี้ได้นะคะ เราก็จะไปหาไม้เล็กๆที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ นำมาตั้งเป็นกรงห่างกันกรงละ1ศอกค่ะทุกคน อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ นี่อย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นง่าม3ง่ามเลยค่ะ แต่ก็พอใช้ได้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเล็กหน่อยแต่เป็นไม้ยูคาค่ะ ก็พอใช้ได้ อันนี้ดินจะอ่อนหน่อย บางอันก็แทงไม่เข้าค่ะ เราก็จะใช้แรงเราเนี่ยนะคะ กดลงไปนะคะ บางอันก็ไม่ลงก็ใช้เชือกมัด แบบนี้ค่ะ มัดมั่งไม่มัดมั่งนะคะ แต่ก็แน่นเหมือนกันนะคะทุกคน สามารถอยู่ได้เป็นปีค่ะ นี่นะคะ ก็พาเพื่อนๆมารับชม ส่วนข้างบนเราก็หาไม้มาพาดๆธรรมดาค่ะทุกคน ไม้ที่เราเหลืออยู่นี่แหละค่ะ บางอันก็ เริ่มดำๆเปลือกเริ่มหลุดแล้วนะคะ เนี่ย เราก็เอามาสานกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นตารางกะกะเอานะคะ หรือจะเอามาเสริมอีก หรือจะเป็นกิ่งไผ่มาวางโปะบนก็ได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็ค่อยๆทำไปปลูกไปแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ นี่ก็เริ่มเอา ลูกน้ำเต้ามาเพาะไว้นะคะ ตอนนี้ก็งอกแล้วนะคะ ก็ค่อยๆทำไปค่ะทุกคนทำค้างไปเพาะเมล็ดไปพลางๆนะคะ ทำสองอย่างควบคู่กันค่ะ เวลาเราทำค้างเสร็จเราจะได้เอามาปลูกเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นฟักทองต้นที่เหลือต้นสุดท้ายนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมะละกอล้มใส่นะคะ ก็หักไปหมดค่ะ เหลือต้นเดียวเราก็เก็บรักษาไว้ น่าจะรอดจากเพลี้ยจากแมลงได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เพลี้ยจะไม่ค่อยมีค่ะ จะเบาบางหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะเป็นช่วงที่หน้าฝนหน้าหนาวเพลี้ยไฟจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นผลพลอยได้ก็คือถั่วพูของเราค่ะทุกคน2ต้น เราก็เอามาดูแลเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็คงจะชูยอดขึ้นไปบนค้างได้ค่ะทุกคน นอกจากค้างนั้นนะคะ ก็จะมีค้างอันนี้ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน เราก็จะทำค้างตรงนี้ไว้ปลูกผักอย่างอื่น ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะปลูกอะไรนะคะ เราก็ทำ เตรียมรอไว้ประมาณนี้ค่ะ แต่อันนี้น่าจะโอเคแล้วนะคะ เตรียมลงปลูกได้แล้วค่ะ ก็เตรียมปลูกพวกถั่วฝักยาว พวก ฟักทองแล้วก็ลูกน้ำเต้าไว้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมค้างผัก เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ